คุณผู้ชมอยู่กับเวลาข่าวช่วงเย็น NBT ทั่วไทยนะครับติดตามข่าวกันต่อนะครับช่วงนี้หน้าฝนครับหลายคนป่วยกันง่ายทั้งไข้หวัดไข้หวัดใหญ่รวมถึงโควิด -19 นะครับขณะที่โรงเรียนหลายแห่งครับใช้มาตรการคุมเข้มการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในโรงเรียนและให้นักเรียนนั้นรู้วิธีป้องกันตนเองด้วยครับนักเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีครับสวมหน้ากากอนามัยและใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้าโรงเรียนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยทางโรงเรียนครับได้กำหนดมาตรการแนวทางการดูแลนักเรียนอย่างเคร่งครัดครับมีการแจ้งไปยังผู้ปกครองให้เฝ้าระวังดูแลบุตรหลานและตรวจคัดกรองโควิด -19 ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาด้วยนะครับเนื่องจากหยุดยาวคุณผู้ชมครับหากพบว่าบ้านไหนครอบครัวไหนมีเด็กที่มีอาการป่วยก็สามารถแจ้งครูประจำชั้นเพื่อขอหยุดเรียนได้ทันทีครับนอกจากนี้ยังจัดให้มีจุดคัดกรองบริเวณทางเข้าโรงเรียนโดยให้คุณครูเฝ้าระวังสังเกตอาการและดูแลนักเรียนทุกคนตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ในโรงเรียนครับ
โรงเรียนก็มีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด เพราะว่าจากข้อมูลข่าวสารสถานการณ์โควิดก็มีการติดต่อกันอยู่จำนวนมากอยู่นะครับ แต่ว่ามาตรการของเรียนที่ทำเนี่ยก็เข้มงวดครับ ตั้งแต่เรื่องสวมแมสแล้วก็ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็วิธีปฏิบัติในโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็ตามมาตรการป้องกันอย่างเข้มข้นนะครับ เหมือนที่เคยปฏิบัติมาเพื่อเป็นการป้องกันให้ดีที่สุด
นายสมเกียรติมาแก้วครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีบอกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาทางโรงเรียนเนี่ยพบว่ามีนักเรียนที่ป่วยด้วยโรคโควิด -19 จำนวนน้อยครับเป็นผลมาจากมาตรการป้องกันของทางโรงเรียนและได้รับความร่วมมืออย่างดีจากนักเรียนและผู้ปกครองเพื่อให้นักเรียนนั้นปลอดภัยและเรียนดีอย่างมีความสุขครับนี่เป็นหนึ่งในมาตรการนะครับที่ทางโรงเรียนได้นำไปใช้สอนให้น้องๆได้รู้จักป้องกันตนเองแล้วก็ทำเป็นนิสัยประจำวันด้วยครับ